สนับสนุนโดยน้ำดื่มสะอาดน้ำดื่มตราสิงห์ New Corolla Altis Beyond Definition ไทยประกันชีวิตดูแลชีวิตคนไทย ทำอะไรด้วยกันก็ได้แค่อาทิตย์ละครั้ง ครอบครัวอบอุ่นแข็งแรงสารรักจาก AIS Echo Group บริษัทผลิตไฟฟ้าจำกัดมหาชน ต้นแบบต้นทางโรงไฟฟ้าสีเขียว แบรนด์ซุปไก่สกัดชนิดเม็ด สูตรใหม่ รวมวิตามิน B 8 ชนิด พระอาจารย์มั่นภูริทัตโต เป็นหนึ่งในยอดแห่งพระปรมาจารย์สายวิปัสสนากรรมฐานของประเทศไทย ท่านเป็นพระอาจารย์ของพระสงฆ์ซึ่งเป็นเพชรน้ำหนึ่งของเมืองไทยจำนวนมากมาย อาทิเช่น หลวงปู่ขาวอนาลโย หลวงปู่แหวนสุจินโน หลวงปู่ชอบฐานสโม หลวงปู่หลุยจันทสาโล หลวงปู่ชาสุภัทโท หลวงปู่ดูลอตุโล หลวงปู่ฟั่นอาจารโร หลวงปู่เจี๊ยะจุนโท หลวงปู่เทศเทศรังสี และหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน เป็นลูกศิษย์ซึ่งจำพรรษารวมเวลาที่อยู่กับพระอาจารย์มั่นทั้งหมด 8 ปี หลวงตามหาบัวเป็นศิษย์ที่อุปถากปรนนิบัติอย่างใกล้ชิด จวบจนพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตละสังขารในปีพุทธศักราช 2492
ท่านผู้ชมครับและช่วงนี้เราจะได้รับฟังเรื่องราวเกี่ยวกับหลวงตามหาบัวจากบุคคลที่เคยรับใช้ได้เรียนรู้ธรรมะจากท่านนะครับกราบนมัสการพระครูอรรถกิจนันทคุณหรือพระอาจารย์นพดลท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดป่าดอยลับงาจังหวัดกำแพงเพชรและเป็นกรรมการมูลนิธิเสียงธรรมเพื่อประชาชนและอีกองค์หนึ่งก็คือพระอาจารย์ปิยธรรมโมหรือหลวงพ่อพระมาตินนะครับกราบนมัสการพระคุณเจ้า คนอีกท่านหนึ่งที่จะร่วมพูดคุยกับเรานะครับหม่อมราชวงศ์ทองสิริทองแถมสวัสดีครับคุณชายครับ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตให้พระอาจารย์นพดลได้เล่าให้เราฟังถึงประวัติบางส่วนของหลวงตาที่ผมเชื่อว่าหลายๆท่านคงอยากรู้ตั้งแต่เรื่องที่หลวงตาเคยไปศึกษาธรรมะจากพระอาจารย์หลวงปู่มั่น ที่จังหวัดสกลนครว่ากันว่าเป็นเกร็ดธรรมะที่หลวงตาได้แสดงให้เห็นถึงความตั้งใจอย่างยิ่งที่จะเรียนรู้ธรรมะในสายวัดป่าครับ
ตอนแรกท่านเรียนบาลีก่อนนะฮะเรียนบาลีอยู่ที่กรุงเทพพอได้ประโยค3เป็นมหาแล้วท่านก็บอกเอาแค่3ประโยคนี่แหละ
ครับ ครับ
เราจะออกปฏิบัติแหละ
ครับ
ท่านก็ได้ยินกิตติศัพท์ของหลวงปู่มั่น ท่านก็ตามไปที่เชียงใหม่ก่อน
ครับ
ครับ
ตอนนั้นก็เป็นระยะที่หลวงปู่มั่นท่านตัดสินใจที่จะกลับภาคอีสานพอดีนะหลวงตาก็ติดตามข่าวของหลวงปู่มั่นมาเรื่อยๆนะแต่ว่ายังไม่ได้เข้าไปกราบนะเพียงแต่แอบดูใช้คำว่าแอบดูเลยนะ
ครับ ครับ อืม
ครับ
ซาบซึ้งมากนี่แหละ ครูอาจารย์ของเรา
ครับ
นะจนกระทั่งในที่สุดแล้วหลวงปู่มั่นก็ไปอยู่จำพรรษาที่อำเภอหนองผือสกลนครเนี่ยนะท่านก็เข้าไปกราบที่นั่นแหละ
ครับ
หลวงปู่มั่นก็เทศให้สติว่า ท่านเป็นมหามา
ครับ
ครับ
ตำรับตำราทั้งหลายก็เทิดขึ้นไว้บูชาไว้ที่บนหิ้งซะก่อน แล้วท่านมาปฏิบัติให้เต็มที่
อืม
อืม
ตั้งแต่นั้นมาท่านก็ฝาก กายถวายชีวิตไว้กับหลวงปู่มั่น และ
ครับ
การปฏิบัติของท่าน
ครับ
นะเช่นว่าอดอาหารดีหรือว่านั่งดี
ครับ
นะ มีอยู่ครั้งหนึ่งเหมือนกันที่ท่านตั้งใจว่านั่ง
นั่งคือนั่งภาวนาเนี่ย
ทั้งคืน ไม่ลุกเลย
ครับ
จะถ่ายหนักถ่ายเบาก็ช่างเราจะไม่ลุกไปถ่ายหนักถ่ายเบา ปรากฏว่า เขาเรียกอะไรก้นแตกนะท่านพูดนะก้นแตกเพราะนั่งแบบกดทับอ่ะก็
อืม
ไม่ขยับตัว
ครับ
ครับใช่มันกดทับก็มี
เลยเหรอฮะ เป็นแผลเลย
เลือดแผล
เป็นแผลมีเลือด
ซึมอ่ะเลือดซึมออกเลือดนะ
เลย อืม
แล้วก็เกิดความเพียรได้ก็ความสงบเกิดนะ
ครับ
แต่ที่หลังท่านก็มาพิจารณาว่าวิธีอย่างนี้มันเหมาะกับท่านไหมมันสะดวกในการพิจารณาทางสมาธิและปัญญาหรือไม่
ครับ
ครับ
ท่านก็บอกว่า ก็ยังดีที่ว่ามันสงบลงได้และได้ปัญญาด้วยแต่ถ้าเกิดทำไปเนืองๆเนี่ยท่านไม่ถนัดอย่างนี้
ครับ
อืม
ภายหลังท่านจึงถือทางด้านอดอาหารมากกว่า
ครับ
ตั้งแต่ลดอาหารหมายความว่าการฉันครั้งหนึ่งเราจะอิ่มสัก40 คำเงี้ยก็ลดลงเรื่อยลดลงเรื่อยจนกระทั่งไม่ฉันทั้งวันแล้วก็อดอาหาร3 วัน 5 วัน 7 วันอะไรเงี้ยพระทุกวันนี้ก็ยังมี
อ๋อ
ครับ
เป็นเหมือนกับเป็นสัญลักษณ์ของพระบ้านตาดอ่ะ
ครับ
ที่ว่า60 องค์ที่อยู่ในวัดเนี่ย มาฉันบางที30ไม่ถึงก็มี
แล้วฮะหลวงพ่อมาร์ตินก็เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อมีอดอาหารด้วยไหมครับ
ใช่
หลวงพ่อก็ทำเหรอครับ
ส่วนมากก่อนนะ2 ปีช่วงแรก2 ปีผมฉันแต่อาทิตย์ละหนึ่งครั้ง
สัปดาห์หนึ่งฉันครั้งเดียว
อืม
โอ้ลบอยู่ได้เหรอครับหลวงพ่อ
ใช่
อยู่ได้อย่าง
ก็มันสะดวกสบาย
สุดอยู่ได้อย่างสะดวกสบายไม่ทรมาน
ใช่ ไม่ทรมาน
พระอาจารย์นพดลได้เรียนกับหลวงตาอยู่กี่ปีครับ
ประมาณ10 ปี
เห็นว่าถ้าเป็นสายนี้จะมีวัดปฏิบัติที่เรียกว่าธุดงควัตร
ครับ
นะฮะมันยังคือยังไงครับ
ครับ พวกเราเนี่ยก็เรียกว่าพระธุดงค์กรรมฐานเรามักจะเรียกว่าพระธุดงค์กรรมฐาน
พระธุดงค์กรรมฐานครับ
ครับ
กรรมฐานก็คือว่ามีการภาวนานะภาวนาอยู่ที่ความสงบและปัญญา
ครับ ครับ
นะ ธุดงค์เป็นข้อปฏิบัติเพื่อขัดเกลากิเลส
ครับ
นะไม่ได้เป็นศีลไม่ได้บังคับ
ไม่ใช่ข้อบังคับ
มีวิถีชีวิต
ครับ
ความอยู่ในเป็นไปในชีวิตประจำวันเนี่ยเพื่อให้กิเลสมันอยู่ในความควบคุม
อืม
นะมันมี13ข้อ
ครับ
นะเพื่อพระที่จะเรียกตัวเองว่าพระธุดงค์กรรมฐานเนี่ยต้องถือธุดงค์เนี่ย ข้อหนึ่งข้อใด ใน13ข้อเนี่ยข้อหนึ่งข้อใดหรือหลายๆข้อก็ได้
อย่างน้อยต้องมีข้อหนึ่ง
แต่ส่วนใหญ่จะประกอบไปด้วย 2-3 ข้ออย่างเช่นว่าที่สำคัญบิณฑบาต
ครับ
ต้องบิณฑบาตเป็นวัดเขาเรียกบิณฑบาตเป็นวัด
ต้องบิณฑบาตเป็นประจำ
ต้องออกบิณฑบาตทุกวันถึงถ้าเบื่อฉันต้องบิณฑบาต
ครับ
ถ้าว่าไม่บิณฑบาตก็ไม่ต้องฉันฉันอาหาร
อ๋อ
มื้อเดียว ก่อนนี้ฉันอาหารในบาตร
ครับ
ภาชนะอื่นไม่มี
ไม่มีภาชนะไม่แยกเป็นจานเป็นชาม
ใช่ใช่นอกจากแก้วโจกน้ำเนี่ยนะฮะ
ครับ
ครับ
ท่านยังเด่นอีกอย่างหนึ่งว่าช้อนท่านยังไม่ใช้เลย
มีบาตรอย่างเดียว
บาตรอย่างเดียวบาตร
อืม
ใช้
กับมือเท่านั้นเองที่นำอาหารใส่ปาก
ครับ จะมีแกงมีของหวานมีอะไรก็คืออยู่ในบาตรหมด
ก็อยู่ในนั้นใช่ ของน้ำก็เอาใส่แก้วใส่โจกก็เรียกโจกนะบ้านเรานี่ก็เรียกโจก
ครับ
ฉันรวมทุกอย่างเทรวมกันอยู่ในบาตร
ก็เป็นอาหารน้ำนะใส่นี้นะอยู่ในปากในบาตรทั้งหมดแล้วใช้มือเท่านั้นเองที่ตักขึ้นมานะที่เด่นแล้วก็เป็นธุดงค์แท้ๆแล้วเป็น
ครับ
<coughs> จนนาทีสุดท้ายของพระอาจารย์ก็คือฉันครั้งเดียว หมายความว่า
ครับ
คือปกติถ้าเกิดตามศีลเนี่ยมันแค่เที่ยงใช่ไหมแต่ฉันกี่ครั้งก็ได้ถึงเที่ยง
จะฉันกี่ครั้งก็ได้ก่อนเพล
นั่นไม่มีธุดงค์แต่ถ้ามีธุดงค์ฉันครั้งเดียว
ครับ ครับ
ฉันแล้วแล้วกันเลยเมื่อลุกขึ้นแล้วไม่ฉันอีก
ในวันทั้งวันจะไม่ฉันอะไรอีกเลยโอ้โห
ในวันนั้นทั้งวันครับหลวงตาเนี่ยจน 3-4 วันสุดท้ายที่ท่านฉันอาหารในปากได้เนี่ยนะ แล้วเราจะอยากให้ท่านได้ฉัน ครั้งที่สองสักหน่อยหนึ่ง
ครับ
ระบบอาหารจะได้ทำงานได้ค่อยๆให้ท่านทีละ2 ช้อนก็ยังดีฉันสักครั้งหนึ่งแล้วก็เว้นสักชั่วโมงหนึ่งให้ท่านอีกสัก2 ช้อน
ครับ
นะก็คิดว่าจะถวายท่านอย่างนั้น
ครับ
นะเพราะว่ามันอยู่ในศีลมันไม่เกินเที่ยง
ครับ
นะแต่พอไปถวายท่านท่านก็ไม่รับ
อืม
ข้อหนึ่งที่ท่านรักษาของท่านไว้จนนาทีสุดท้ายของท่าน
จนละสังขารเลยท่านก็ไม่ยอมละ
ไม่ละไม่ทิ้งธุดงค์เนี่ยหมายว่ามีสักข้อก็ยังดี
ความตั้งใจนี้ไม่ทิ้ง
ครับ ขอนึก
หลวงตาดุไหมครับ นี่เป็นคำถามยอดฮิต
ดูอยู่ มันเมื่อไม่ดูนะมันจะดูกิเลสไม่ใช่ดูคน นะ
อืม
ใช่ แล้วมีให้สติเกิดขึ้น
คือเราไป
ให้สมาธิเกิดขึ้นกำลังทำลงกำลังลงอะไร นะ ทำอะไรลงไป
กำลังทำอะไรอยู่กำลังมีสติอยู่หรือไม่
อ๊อฟ ทำอะไร ไม่มีแล้ว
หลวงตาไม่ได้ดุไปที่คนแต่หลวงตาดุไปที่กิเลสที่กำลังเกิดขึ้นแล้วเราไม่ควบคุมไม่ดูแล
ทุกที่ ไม่
ถามฆราวาสบ้างดุไหม
ครับขออนุญาตถามท่านชายบ้างครับ
ถามฆราวาส <laughs> คุณชายครับ
ในฐานะที่ปฏิบัติรับใช้หลวงตามหาบัวมาเนี่ยท่านเป็นยังไงบ้างครับ
ผมว่า คนเนี่ยเขามาสัมผัสมาเจอท่าน คนเล่าเลือนไปว่าดุแต่ความจริง ท่านไม่ คือดุนี่ดุ เราทำความผิดทำไม่ถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยท่านก็จะดุถ้าเราไม่ทำความผิดท่านก็ไม่ดุ
ครับ
จริงไหมครับที่ว่าก่อนมีโครงการช่วยชาติเนี่ยหลวงตาเป็นพระแล้วก็วัดเป็นวัดที่ไม่มีการเรี่ยไรไม่เคยขอให้ญาติโยมเอานู้นเอานี้มาบริจาคมาถวาย
อันนี้จริงฮะท่านไม่เคยไปเรี่ยรายไม่เคยไปขอ
ครับ
นอกจากว่าลูกศิษย์ไปบอกบุญอย่างพระป่า 84,000 กองอะไรอย่างเงี้ยไปบอกบุญตามบ้านตามช่องอะไรมันมีเป็นแต่ว่าอันนั้นเป็นการทำของลูกศิษย์เพื่อจะหาเงินมาถวายท่าน
ครับ ครับ
แต่ไม่ใช่ว่าเป็นคำสั่งท่านว่าให้ทำอย่างนี้
แต่เรื่องออกผ้าป่าเนี่ยถ้าว่าไม่มีโครงการช่วยชาติไม่เคยมี
นะ ไม่มี
อนุโลมเฉพาะเพื่อโครงการช่วยชาติเท่านั้นเอง
อ๋อ อันนี้ <coughs> เพื่อเอามาช่วยชาติไม่ได้
ครับ
ถูกต้อง
ช่วยวัด
ใช่
ไม่ใช่
ครับ
ใช่
ไม่ใช่ทำให้วัดวัดอยู่เหมือนเดิมผมเคยมา
ใช่ไม่มีถูกต้อง
ไม่ใช่ฮะ
หลายครั้ง
ถูกต้อง
ก็เหมือนเดิมไม่ได้มาสร้างอะไร
ครับ
ครับ
ฮะ
ครับ
ถูกต้อง
ใหญ่โตอลังการอะไรแม้ว่าจะยอดสูงอย่างไร
ครับ
ครับครับ
ก็ตามวัดเหมือนเดิมท่านไม่
ครับ
ครับเหมือนกันครับ
ได้เอามาทำให้ตัวเองเลย
หรือสร้างโรงพยาบาลเนี่ยท่านก็ให้ทำผ้าป่าได้เพราะสร้างโรงพยาบาลแ
ครับ ครับ
ครับ
ต่ไม่เคยมีผ้าป่าเพื่อสร้างอะไรในวัดไม่เคยมี
ในวัดไม่มี
ในวัดไม่มี
นั่นเป็นความตั้งใจของหลวงตาใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
ผมว่าอีกเรื่องหนึ่งที่เราควรจะพึงรู้ก็คือ เดี๋ยวเราจะมาติดตามว่าสุดท้ายโครงการนี้จบหรือยังหรืออย่างไรใช่ไหมฮะ
ครับ
ครับ
คงมีคนอยากรู้ว่าหลวงตาไม่อยู่แล้วเนี่ยโครงการจะจบหรือไม่อย่างไรแล้วก็ยอดเท่าไหร่แล้วในหนังสือพิมพ์บอกโอ้โหเยอะนะทอง
เยอะ
12 ตันนะฮะ
ครับ
หรือมากกว่านั้นด้วย
12 ตัน287 กิโลตอนนี้ทั้งที่มอบและยังไม่ได้มอบ
ครับแล้วก็ทราบว่าจะเป็นเห็นผู้ว่าแบงค์ชาติบอกว่าเป็นหลายเปอร์เซ็นต์ของทองคำคงคลังในประเทศด้วยซ้ำไปนะ
ครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูว่ารายละเอียดจะเป็นอย่างไรรวมทั้งลูกศิษย์ลูกหาที่มีอยู่ทั่วทั้งประเทศและในหลายประเทศด้วย
ครับ ครับ
ว่าจะมีโครงการต่อหรือไม่เรายังอยากทำบุญอะไรอีกบ้างนะครับพักสักครู่
แล้วเดี๋ยวช่วงหน้ามาพูดคุยเรื่องนี้ครับ
ครับ